ผม
จะเลี้ยงวัวยังไงให้อยู่รอดในปีหกเจ็ดเนี่ย
ก็เนี่ยเจ้าหกหมื่นเดือนหนึ่งอะเนาะ
ครับ
ก็ซื้ออาหารด้วย ฟางด้วยก็เดือนละหกหมื่นเลย
ช่วงนั้นทำไมตาถึงอยู่ได้ครับ
เอ้า ก็ก็ตังมันมีในกระเป๋า
นี่
เออเออ
เข้า
เนี่ยเหมือนเลี้ยงหมูตาก็ไม่ได้ขายเขา
คุณตาพูดได้ถูกใจดี นี่คือเกษตรกรตัวจริงนะครับผมพึ่งตัวเองดีกว่า
เออก็ถูกก็ถูกไป เนาะต้องพึ่งตนเองตอนนี้เราอย่าไปพึ่งอยากรวย
ครับผม
ทำไปประคองหนึ่งขออย่างเดียวภาวนาตัวเองอย่าให้ป่วยไข้แค่นั้นแหละแต่ก่อนขายสองตัวก็ได้แสนหนึ่งแล้ว
ครับผม
ตัวละห้าหมื่นเนาะ
นี่
แม่ท้องอ่ะ
ครับผม
ห้าหมื่นสองห้าหมื่นสี่
ครับ
เออ สองตัว
แต่ตอนนี้เราตาเป็นไง
ตอนนี้จะห้าหมื่นก็เหลือสองหมื่น
ครับ
วู้ หลายสิบปีก่อนแล้วอ่ะมันถูกอย่างนี้แหละ
เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมตา
โอ้ถูกมากตาก็เลี้ยงไว้สามสี่ห้าแม่
ครับ
พอหลังมาเห็นไหม พอวัวแพงแต่ที่ตาขายซื้อรถเกี่ยวข้าวได้อ่ะเพราะคนมันเริ่มเลิกเลี้ยงอ่ะฟางจากก้อนละห้าสิบอ่ะ พอคนเริ่มเลิกเลี้ยงวัวปีนี้มีแต่คนร้องขายห้าก้อนร้อยไปซื้อฟางแทบจะไปอ้อนวอนเขาตอนเนี้ยเนี่ยมันก็เริ่มกลับกระปัดแล้ว
<laughs> จะเลี้ยงวัวยังไงให้อยู่รอดในปีหกเจ็ดเนี่ย
ก็พยายามหาฟางหาอะไรก็เนี่ยหน้าเล็กจูงเลี้ยงแบบตาอย่างเงี้ย
ครับผม
สละคนสักคนหนึ่ง
ลดต้นทุนไปเนาะคุณตาเนาะ
ครับก็เนี่ยเจ้าหกหมื่นเดือนหนึ่งอะเนาะ
ครับ
ก็ซื้ออาหารด้วย ฟางด้วยก็เดือนละหกหมื่นเลย
ครับผมโอ้โห
เออ เอาลองคูณดูสิ วันละสองไอ้สมมติเอาวันละสองพันเนาะ
ครับผม
สิบวันก็สองหมื่นแล้ว สามสิบวันก็ หกหมื่นแหละ
ครับ
เออ ก็ตาให้กินมาอย่างนั้นเอง
ช่วงนั้นทำไมตาถึงอยู่ได้ครับ
เอ้า ก็ก็ตังมันมีในกระเป๋า
นี่
เออเออ
เข้า
เนี่ยเหมือนเลี้ยงหมูตาก็ไม่ได้ขายข้าวเปลือก
คุณตาพูดได้ถูกใจดี <laughs> ครับผม
ตาทำนาได้สิบยี่สิบตันตาก็เก็บไว้ อย่างเดียวไม่ได้ขายว่าต้องขายให้ค่ารถเกี่ยวค่าอะไรไม่เกี่ยวนี่
ครับ
เช่านาเขาตาก็จ่ายเงินที่มันได้จากโน่นจากนี่มาจ่ายไปเออ
จ่ายเงินสดไป ครับผม อืม
ไม่ใช่ว่าโอ้ ไอ้รอแต่รัฐบาลเข้าถูกเข้าแพงตามไม่สนใจอ่ะ
นี่
ไม่ต้องไปขายอ่ะ
นี่คือเกษตรกรตัวจริงนะครับผมพึ่งตัวเองดีกว่า
เออก็ถูกก็ถูกไป โน่ต้องพึ่งตนเอง
เก่งมาก
ตอนนี้เราอย่าไปพึ่งอยากรวย
ครับผม
ทำไปประคองหนึ่งขออย่างเดียวภาวนาตัวเองอย่าให้ป่วยไข้แค่นั้นแหละ
นี่
ถ้าไม่ป่วยแล้วมันไม่หมดตังค์
ได้ข้อคิดทุกครั้ง
อ่า
อ่า
<laughs> ถ้าป่วยไข้เมื่อไรอ่ะ ต้องถูกแพงต้องขายหมดน่ะเพราะมันไม่มีเงิน
สิ่งที่ทำให้คนขาดทุนที่สุดคือไม่รู้จักคำนวณค่าใช้จ่ายตัวเองใช่ไหมครับคุณตา
ไอ้หน้านี้ไม่จำเป็นหรอกหน้านี้ก็จูงไม้กินทุ่งนาแหละแหละ
ครับ
เออเช้าก็เอาออกมากินหญ้าเพราะแต่แต่ที่อื่นยังไงตาก็ไม่ทราบนะก็ต้องคิดแหละครับถ้าให้อาหารนะวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบบาทต่อตัว
ครับ ครับ ต่อตัวนะครับ
เออเดือนหนึ่งก็เท่าไหร่อ่ะ
ครับ ต้องรู้จักคำนวณนะครับผม
เออ ลองมาคิดดูอย่างสมมติของตาหกสิบตัว
ครับ
ถ้าวันละสามสิบอ่ะ
โอ้โห
โอ้
บานเลย
เดือนละพันแปดแล้วไอ้วันละพันแปดแล้ว
ครับ
ก็ที่ตาให้กินก็วันละสองพัน
ครับผม
เออ
ช่วงนั้นที่ตาอยู่ได้ต้องคุยตรงๆว่าช่วงกระแสวัวราคาแบบแพงด้วยใช่ไหมตอนนั้น
แพงด้วยและสอง เปิ้นลูกชายตาเขาก็มีงานมีการทำอ่ะนะ
ครับ
เออเขาก็หมุนเอาเงินจากทำงานแหละมาซื้ออาหารในวัวกินน่ะ
อืม ครับ ครับ
เออ
ต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงวัวนี่คือมันสมดุลกันเพราะว่าวัวแพงอาหารแพงมันก็อยู่ได้
เออเพราะแต่ก่อนขายสองตัวก็ได้แสนหนึ่งแล้ว
ครับผม
ตัวละห้าหมื่นนอ
นี่
แม่ท้องอ่ะ
ครับผม
ห้าหมื่นสองห้าหมื่นสี่
ครับ
เออสองตัว
แต่ตอนนี้เราตาเป็นไง
ตอนนี้จะห้าหมื่นก็เหลือสองหมื่น
ครับ
แทบจะไม่ซื้อด้วยอ่ะ
คือต้องบอกตรงๆว่าค่าใช้จ่ายกับราคาวัวนี่มันสวนทางกันเยอะเลย อืม
ก็มันยังไงอ่ะก็บางทีพูดไปก็
ครับ
แต่ประเทศอื่นทำไมเขาอยู่ได้เนาะ
นี่คุณตาพูดถึงประเทศอื่นแล้ว
เขาก็เอาเนื้อ บางคนเอาเอาเรื่องจริงนะเราดูข่าวเนาะ
ครับผม
เราก็ไม่ได้ไปโจมตีเขาก็เห็นเขาเอาเนื้อวัวจากเมืองนอกมาขายเนื้อหมูมาขายเขาบอก
ครับ
ตั้งปีหกสี่ยังขายไม่หมดเลยอ่ะไม่รู้มากี่ร้อยเทเลอร์ฮะ
โอ้โห ครับผม
เออถ้าแต่ไม่ผมก็ไม่ได้ไปสืบแต่ผมเปิดข่าวดู
ครับผมดูในข่าวเอา
เปิดแล้วก็เจอแต่ไม่รู้มันจริงมันเท็จเราก็ไม่ได้ไปติดตาม
ครับ อืม
เออแต่ได้เขาจับมาเราก็ไม่รู้
และเห็นเขาบอกว่าอะไร ค่าเลี้ยงของเขาถูกกว่าเราเยอะเลย
แล้วเมืองเขา ที่มันมีเวลาเขาถ่ายคลิป ไอ้ดูดูข่าวนะ
ครับผม
ของเขาแปลงหญ้าสวย
อืม
ผมชอบดูอ่ะบ้านก็ไม่มี มีแต่ทุ่งหญ้า
ครับ
มันก็กินได้สิ
พื้นที่เขาเป็นสองพันไร่เลยนะตา เป็นพันไร่เลยนะ
มันไม่ใช่เป็นพันไร่มันมีเยอะอ่ะก็ที่นู้นไม่รู้เป็นยังไงเราก็ไม่เคยไปอ่ะ
ครับผม
แต่เห็นแต่ใน ก็เหมือน เหมือนคนไทยเราไปขับรถอ่ะ
ครับ
ที่ประเทศอิรักอิหร่านอ่ะ
ครับ
ก็ว่าวิ่งทั้งวันเลยยังไม่เจอบ้านเลย
อืม
เออ นั่นมีแต่ สถานมันที่ทรายมีแต่ ทะเลทรายเขาบอกมีแต่ ทรายแต่ทรายหน้าหน้าชุ่มชื้นมันก็มีหญ้า
ครับอืม
เออ ก็เห็นไหมเวลาเขาถ่ายรูป ดูวิวประเทศเขาอ่ะ
ครับ
สวยกว่าประเทศเราเยอะ
ครับผม
เออ แต่ว่าตรงถ่ายไม่รู้ว่าเขาถ่ายตรงบ้านเขาไม่ถ่ายเราก็ไม่รู้
ครับผม
แต่ก็ไปถ่ายที่แปลงหญ้าแปลง ทิวทัศน์โอ้สวยหญ้าก็เยอะ
เอาตรงๆนะผมผมชอบดูวัวเมืองนอกนะผมชอบดูนะตาอ่า
ก็เนี่ยเด็กบ้านเราไปเลี้ยงวัว อยู่เมืองนอกอ่ะ
อ๋อมีคนไปด้วย
มีเดือนละหกหมื่นเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเด็กที่บ้านผมเนี่ย
ตารู้จักเขาดีไหม
ดีแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้คุยกันเหลือคุยแต่เมียเขา
ครับผม ฝากปรึกษาให้ผมไปด้วยนะตานะ
เออทำไม
<laughs> อยากไปด้วยได้เดือนละหกหมื่นโอ้โห
ไปเก็บแต่ลูกอะคโดคโดอะไรอ่ะ
<laughs> อะโวคาโด
นี่ไป ไปปลูกมะเขือเทศเอ่ยปลูกผัก ประเทศนั้นก็จ้างคนไทยไปเยอะ
ครับ
แล้วก็ไปถูกต้องอ่ะนะ
ครับผม
เออ
อืม
เนี่ยคน ที่ไป ประเทศอะไรอ่ะอิหร่านบ่เนี่ยมันไปจะครบเหลือสองเดือนมันจะกลับมาแล้วเนี่ย
อ่าคุณตาดูข่าวตลอดนะครับผม
ห้าปี
เลี้ยงวัวช่วงนี้คือต้องประคองไปก่อนนะตาเนาะ
ก็นั่นแน่ๆ ตอนนั้นน่ะเคยมีปี วู้ หลายสิบปีก่อนแล้วอ่ะมันถูกอย่างนี้แหละ
เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมตา
โอ้ถูกมาก
โอ้โห
และตาก็เลี้ยงไว้สามสี่ห้าแม่
ครับ
พอหลังมาเห็นไหมพอวัวแพงแต่ที่ตาขายซื้อรถเกี่ยวข้าวได้อ่ะ
อ๋อครับผม
เออตอนนั้นอ่ะหลายไป
ตอนนั้นวัวแพง
โอ้นั่นแพง มันยี่สิบปีก่อนแล้วแหละ
อืม ช่วงที่วัวถูกกี่ปีแล้วตาและช่วงที่ตามาขายวัวซื้อรถเกี่ยวกี่ปีแล้ว
เอาก็พอมันถูกปุ๊บ อีกสองปีมันก็แพงขึ้นไง
อืม
อันนี้ก็ไม่แน่มันถูกแล้วเนี่ยอีกสองปีมันอาจจะขึ้น
ครับ
เออ เพราะคนมันเริ่มเลิกเลี้ยงอ่ะ
ครับผม
เห็นไหมฟางจากก้อนละห้าสิบอ่ะ พอคนเริ่มเลิกเลี้ยงวัวปีนี้มีแต่คนร้องขายห้าก้อนร้อย
ใช่ครับตาครับตอนนั้นมีแต่คนหาฟางนะ
โอ้โหแต่ก่อนไปซื้อฟางแทบจะไปอ้อนวอนเขาตอนเนี้ยเนี่ยมันก็เริ่มกลับกระปัดแล้วเจ้าของฟางมาอ้อนขายให้เราแล้ว
<laughs> ครับ ครับผม
เนี่ยยังตาเนี่ยโอ้แต่ละวันคนมาถามว่าตาเอาฟางไหม
นี่นี่วันนั้นผมก็เจอนะครับผม <laughs> อ่า
เออ ปีปีนี้ คนมาให้เลยสามก้อนร้อย
ครับผม
ตาก็เลยซื้ออย่างเดียว
โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณตาครับผม
เอ๊ะ ครับผม
ขอบคุณคุณตาครับผมที่มาแชร์ความรู้และประสบการณ์เช่นเคยนะครับผม